คุณกำลังใช้ชีวิตแบบนี้อยู่หรือเปล่า ก่อนที่อะไรๆจะสายเกินไป ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ อายุ หนึ่งถึงยี่สิบ ปี เล่น เรียนรู้ มีความสุขแล้วก็สนุกกับชีวิต พออายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี เรียนจบก็หยุดเรียนรู้ แล้วก็มาทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ เฝ้ารอวันหยุดเพื่อที่จะดูซีรีส์ ไปปาร์ตี้แล้วก็สังสรรค์ ชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้จนเกษียณอายุ หกสิบ ปี พออายุ หกสิบถึงแปดสิบ ปี รายได้ไม่มีเงินเก็บไม่มีเหนื่อยง่ายแล้วก็หมดไฟ แล้วก็เสียดายสิ่งที่ไม่ได้ทำ แล้วก็อยากจะย้อนเวลากลับไปเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงเวลาไหนของชีวิต จงเก็บตารางนี้ไว้เตือนใจเสมอ ว่าคุณหมดเวลาไปกับเรื่องอะไรในชีวิต ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วางแผนชีวิต วางแผนการเงินไปกับก้อยศริญญานะคะ